สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผม มื้อนี้แอดมินกับสิมาตาม แนวทางของพ่อเหวนะครับก่อนสิไปก็อดสิท้ายนี่บ่ได้นะครับ คือสวนผัก มีผักดังรักต้นหอมยังมีทุกผักนะครับ อันนั้นก็ป้าบักพริกนะครับบักพริกกำลังสุกกำลังเป็นหน่วยแดงๆ สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์การทำการเกษตรพ่อเหวนี่เพิ่น ได้เลขอาจารย์มาแล้วนะครับทั้งสามตัวทั้งสองตัวแล้วก็มีเลขความฝันพร้อมนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันแต่ว่าแอดมินผัดบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นนะครับเพิ่นฝัน เกี่ยวกับ บ้าน บ้านที่เป็นงานนะครับ บ้านที่เป็นงานนี่เป็นบ้านเลขที่ หกสองนะครับ งวดนี้เพิ่นได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินสิพาพี่น้องท่านผู้ชมไปตามเบิ่งนะครับว่าเพิ่นได้ตัวใดครับ
เด้
อืม
พอผู้สอบคำว่าตายคือเก่า
อ๋อฝันแล้วเขาเจ้าก็ตายอีหลี
เออบ่แม่ยังเฮียนไม่ตายไม่เฮ็ดบ้านหลังเก่า
อ๋อ
อืม
บ้านเลขที่สองหก
เออ
แล้วงวดนี้ฝันบ่
บ่บ่งวนเอาไว้
คือบ่ฝันแน่คันฝันน้อยๆจั่งซั้น
ฝันหน่อยๆเป็นโชคจ้อย
เออ
อืม
เอาบ่ซื้อเพราะบาท
อยู่โรงงานฝนตกบ่พ่อ
อืม
ตกอยู่ถึงลมแฮง
อืมตกแสดงว่าตกทั่วถึง
ไปดักอยู่อัน
ฝุ่นอยู่ปากทาง
อยู่บ้านคำแก้วบ่เห็น
บ่รถคันสีเขียวรถคันสีขาว มาหมดเลย
บ่
เออ
มารถหยังบ่รถยักษ์บ่
บ่รถอันบอกจ้อยคันหกล้อเห็นไหม
มันนั่งหน้าบ่เนี่ย
บ่นั่งอยู่ถ่ายคนบ่หลาย
เออไม่เห็นเลยไกลๆ
คำเจ้าก็มีสองสามคนหนึ่ง
จ้าเพิ่นเฮ็ดโอบ่พ่อ
อืม
ชักสิเอโตแล้ว
เอฟ ซี ให้มาตาม เลขพ่อเหวมาไป ก็เลยว่ามาตามพ่อเหวมื้อนี้น่ะได้มาไปค่ะ
เอามาให้เก่าหมดแล้ว
มาทุกงวด
ครับ
ทุกงวดตามยามใดนี่บ่มา
อาจารย์เราบ่แพง
ขอมาก
ก็บ่
เดียว
ทุกงวด
มา
อาจารย์เพิ่นบ่แพง
อืมนะครับ
อืม
เดี๋ยวบอกโทรมาหารถ
บ่เห็นงัวได้หั้นพากันมาซื่อๆ
เอาแต่ว่าบ่อนอันนี้ก็บ่จอยงวนเฮ็ดซั่นเมื่อเฮียนแล้ว
อืม
เห็นข้านออกมาอีกไหมครับลาบ่
อืม
จ้าค่ะ
เมื่อ
ครับ
แล้ว ลงที่เลย ลงคู่มือแหละ
งวดนี้อาจารย์ให้สามตัวหรือสองตัวพ่อ
สามตัวกับสองตัวคือเก่าหมดแล้ว
อ๋อแล้วงวดที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าจะสามตัวหางเดียวเด้ถ้าจำบ่ผิดเนาะ
อ่า
เพิ่นเพิ่นบ่ให้สองตัวเพิ่นให้แต่สามตัวงวดที่ผ่านมา
สามหก เออ
ก็อัน เพิ่นให้หนึ่ง สามหกโอ้สามหกเก้าโอ้สามสามเก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสามเก้า
เออ
หนึ่งสามเก้า
สองตัวเด้อพ่อ
สองตัวหกเจ็ดเพิ่นว่านั่นเอาคือเก้าเลยซั่น
อืม
อืมนำมาหกเจ็ด
อ่า
เขาเจ้าว่า แนวทางของพ่อน่ะบางครั้งมันบ่ออกมันความได้ออกเรื่องล่างพ่อสิจะ ที่ห้างไก่ได้กันมากเด้อ
กับอันที่อันว่าง่ายงวดนี้ปสองอันนั่น กับ สองหก
บ่ค่ะ
อ่า
เป็นหยังของพ่อบ่ไม่กัน
ว่าสองหกว่า ฝันอยู่ครับบ่ได้ว่าอันว่าอันก็ว่าว่าบ่ฝันกับฝันอยู่
อืม
ฝันเพิ่นกลับมาคือเก่าซั่น
ฝันว่าจั่งใดค่ะ อืม
เลข
ยายกลับมาคือเก่า
คิดว่าเป็นเลขเก้าป่ะ
ว่าด้วยตัวเก่าอยู่แหล้ว
เพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมาคือเก่า
เออ
เอาตอนเพิ่นตายอายุเท่าใด
อายุหกสิบสอง
อื
อืมเลยนั่นเลยเนาะ
ม
ก็เลยเขา
เลขบ้านก็ยี่
เลขบ้าน
ยี่หก
ยี่สิบหก
เออ
มันก็เลยเป็นยี่สิบหก
<laughs>
งวดนี้หันกันเนี่ยเต็มเต็มเลยเนาะเลขบ้านก็อายุผู้ตายพอกัน
แม่นเท่ากัน
แล้วงวดนี้อาจารย์ให้ตัวใดก่อนหนูสิเขียน
หนึ่งสาม เก้า
หนึ่งสามเก้าแล้วข้างล่างนะคะ
ฝั่งล่างหกเจ็ด
หกเจ็ด แล้วเลขฝันนี่สองหกใช่ไหม
เออสองหก
อันนี้เลขสูตรก็เลขฝัน
เลขฝัน เลขฝันหกเอ้ยอิหยังก่อ
สองหก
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 เออ
สองหก
สองหกตัวเก้า
เก้า
เลขอาจารย์นั่นหนึ่งสามเก้ากับหกเจ็ด ที่อาจารย์ให้มาเป็นบ่ค่ะ
ครับ
เอาให้เขียนผู้เดียว เขียนผู้เดียวเบิ่งน้ำกันเอา
อืมกันแล้วนะครับเนาะ
ข้างของพ่อเหวงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดเลขอาจารย์เป็นหนึ่งสามเก้า ข้างล่างเป็นหกเจ็ดเลขความฝันมีสองหกนะคะ เพิ่นฝันงวดที่ผ่านมาฝันก้อนเลขออกฝันเกี่ยวบ้านเลขที่สองหกฝันว่าเขาเจ้าตายนะคะอายุหกสิบสองบ้านเลขที่สองหก เลขก็ออกจริงๆงวดนี้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้อีกแล้วนะคะเพิ่นก็เลยให้ตามอีกนะคะทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบางครั้งแนวทางของพ่อเพบอกรัฐบาลไทยก็ไปออกเพื่อนบ้าน ลาวหรือฮานอยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
นะคะ
แต่ว่าสองหกนี่มันออกไปบางหัน
เออ
มันออก
ลองกลับตัวเบิ่งนะครับเด้อ
จะเป็นสองเก้าบอกคุณลุง
เป็นสองเก้าก็ได้
ตีลังกาเลย
เป็นเป็นสองเก้าหรือหกสองหรือเก้าสองสินะ
เออ
จังซี่เลย
อืม
แล้วพระอาจารย์ก็ว่าซั่นแหละก็แต่ว่า โอ้ยมันผู้มักอันนั้นติ
อืม
ซื้อที่ บ่ซื้อเพราะบาทเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวว่า
เออ
ตัวเดียวซ้ำ
คนคนบ่มักเลขเป็นหยังคือฝันแม่น
ก็ฝัน เป็นสั่นเนาะเทวดา
บอกบอกบอกอันซุมันพี่น้องนี่อ้าน้องนี่ก็จะบ่ลืมซั่น
อืมเป็น จ้า
บ่ออกมาแว้ซั่น
อืมเสียดายบ่คัก
เสียดายบ่ครับ เออห้ามมี ตอนนั้นมีแต่คนตายขึ้นมาเนาะ ตั้งมงคล
อืม
ผู้ตั้งมงคลกับคนตายเนาะ
อืมเอา
จ้า
<laughs> เอาจะแปลกๆสนุกว่า
เออ
เออ
มาแปลกๆ
เออ แต่งวดนี้ก็อาจารย์เพิ่นมาให้เลยกับมาพันต่อตัวนี้แหละ
ฝันต่อเลย
อืม
อืม
ว่าเป็น
ก็เลยคิดว่า
เออ
เป็นแนวทาง
อามัน ตัวเก่าออก
อืมเป็นผู้ใดก็พอตาย
<laughs> ฮะ
ไม่เท่าเตี้ย
บ่แม่แม่
แมวพ่อเหว
เออ
ตอนมันเสียได้หกสิบสองปี
หกสิบสองปี
อืม เลยคิดว่าเป็นตัวเก่าคือเก่า
เออ
ครับผม
ฝันฝันเขา ฝันเก่าเก่า
เก่า อ่าเก่าอีก
ทำน้องเก่าเป็นคนตายแล้ว
ก็เคยมีอยู่ในเลขตัวเก่ามาออกใหม่ผู้ลางคนก็บ่ซื้อ
เออแม่น
ก็ว่าออกแล้วบ่ซื้อ
ออกแล้ว
อืม
ผู้ใดเงินเป็นไผ <laughs> เจ้ามือ
<laughs>
เอามือเด้อ
เออ
ตัวเก่ามักทิ่มเนาะ
อืมก็บ่ได้อ้าวสรุปแนวทางของพ่อเหวเลขอาจารย์คือหนึ่งสามเก้านะคะ กับหกเจ็ดเลขเพิ่นฝันคือสองหกเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ตอนนี้บ่กลับบ้านง่ายจะซอยแม่เก็บพริกบ่ค่ะ
เออ ตายเล่าไปแล้ว
โอ้คันแม่นถ่าอยู่พุ่นก็บ่เห็นกันละเนาะ
ต้อง เพิ่นต้องเอาไป
บ่
เอาไปส่งตลาดกลางดงมันบ่ค่ะพ่อ
อืม
บ่อาจจะพาเที่ยวกับเขามาซื้อเอาเลยก็ไปไปส่งดอก
โอ้เขาเจ้ามารับเอา
ซื้อเป็นกิโลบ่พ่อ
เออ เออซื้อเป็นกิโลไปเจอพริก
เพิ่นเก็บพริกบ่น่ะ
มึงดูคนไปเก็บพริกเต็มเลย อืมดีให้เนาะขยันค่ะ
เออ
ปลูกทั้งผักบุ้งปลูกทั้งพริกปลูกทั้ง
โอ้ถุงนั้นมันห้าร้อยขึ้นหมุนตอนนั้น
ต้นหอมปลูกทั้งเอ่อ
เต็มถุงแล้ว
ใบแมงลัก
อืม
แต่ว่าว่าจะเล่นให้มันท่านท่านสงกรานต์นี่ท่านบ่ผักบุ้งนี่
ผักนางตู อุ้ยท่าน
อืมสิไปขายใช้สงกรานต์
ท่าน
เออ แต่บ้านเฮาหรือว่าก็เจ้า
อีกครึ่งเดือน ท่าน
อืม
สั่ง
อีกว่า
เขาเจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
คนกินเนื้อย่างซุมื้อเนาะ
ครับ
ย่างอ่ะพ่อท่าน
เออ มากรุงเทพ
เป็น
เออ
โอ้ยหน้าเพิ่นก็อยู่ใกล้หนองน้ำเนี่ยเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดหยังก็พอ
เออ จะเห็นแม่ทุนนี่
ทั้งคนขยันเนาะพ่อเนาะ
เห็นแม่ทุนนี่ก็ว่าจะลงตลาดเซล มันสบายดี
อืม
แต่นอนอยู่นี่บ่
เออ
ลงโซลาร์เซลล์
เออ
มันมันมันสิสุกบ่พร้อมกันมันสิสุก
ครับมันเป็นระยะมันว่างานบ่เป็นพวก
เป็นอันนั้นแม่นบ่ครับ อันใดสุกเขาก็เก็บแม่นบ่
แม่น
นี่
พี่ถ้าพี่แดงใจวายอยู่พี่
นี่เป็นงามเนาะนะ
แม่นดก
โอ้อืมเดี๋ยวคือ
มีป้าปักพริกนะครับ
เริ่มแดงคือคือนะ ทีนี้ก็
เริ่มแดงเริ่มสุก
ปลาเที่ยงไว้นำนะครับปลาเที่ยง
บักพริกนี่หน่วยสีเฮิมๆนี่สิเผ็ดคักนะครับแต่มันสุกแล้วก็บ่ปานใด
เผ็ดบ่เผ็ดก็บ่เป็นหยังซิมเบิ่งก็ได้
ไป
อืม
ลองสิเบิ่งตัว
อยากรู้ว่าเผ็ดส่ำใดน่ะหน่อยเพิ่มลุงมาซิมโชว์ดูลุง
ฮะ กินโชว์บ่